มาขอส่วนบุญเพราะดูการแต่งตัวหน้าตา บึ้งไม่พูดไม่จาบุญไม่สื่อไม่ได้
เขาอย่างนี้
พูดไม่ได้สื่อสารให้เรา
แต่เขามาสื่อสารให้ขอส่วนบุญเราเนี่ยวันนี้เขาขอเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ป้าว่าทุกคืนเลยเนี่ยป้าเป็นเดือนแล้วบอกนี่ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ยมาเมื่อไหร่ตื่นเมื่อไหร่ก็เจอท่าน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำให้เหมือนสมัยแม่อยู่ โดยทำ จุด หัวใจคือศาลเนี่ยแหละ แล้วก็ตัวพี่ ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ต้องเป็นร่างทรง นะ
ไหว้เฉย
ฮะ
คือไหว้เฉยใช่ไหมคะทุกวันนี้ไม่ได้ไหว้ท่านเลย
ไหว้ ต้องไหว้ อย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง ขอเป็นวันพระ วันพระ
ไหว้อะไรด้วย
ก็ไหว้ อย่างเงี้ยเหมือนเรากินข้าวอ่ะเหมือนเรากินข้าวอ่ะ
อาหารคาวหวาน แล้วเราขอให้เขา
เนี่ยป้าไม่อยาก
กินกับเราได้ไหม
ฮะ
ทำอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้เขากินกับเราได้ไหม
ขอให้เขียนได้แต่
คือเรากินอะไรก็ตามอ่ะกินกับเราไม่ต้องให้เราเรียก
เขาจะ ได้แต่นะ
แต่
ศาลต้องสะอาด
ต้องทำความสะอาดศาล
ใช่ต้องเปลี่ยนน้ำต้องดูแล
ฮะ
อ๋อนี่เอากินกับเราเลยนะ
ได้ไหมอ่ะสงสัยว่าได้ไหมคือไม่มีแรงทำไง
<laughs> ได้อะได้ แต่เราต้องดูแลศาลอย่างน้อยก็ไปปัดกวาดไปดูแล ขึ้นดอกไม้
ดอกไม้มาลัยมาลัยก็เป็นมาลัย
ได้แต่ถ้าท่านอยู่เนี่ยจะแข็งแรงกว่าเดิมเลยนะ
อืมถ้าดูแลนะ
เออใช่ถ้าท่านดูแลเอางั้นเนาะ
แล้วก็
นั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวจะดีขึ้นเดี๋ยวจะดีขึ้น
เดี๋ยว
อีกอย่างอายุมากขึ้นอ่ะธรรมดา
แล้วก็นั่งจุกอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน
เฮ้ยเราแถวนี้มันมีสวนสาธารณะเดินไปเที่ยวแถวไหนไม่ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีมอไซค์เยอะออกไปก็ล้ม
อันตรายอีก อยู่เนี่ยแหละพี่แป้นมารับไปมั่ง
ไม่ได้
นั่งเนี่ย
ก็ไม่ไปอ่ะชวนก็ไม่ไป
ฟังวิทยุ
นี่
แล้วเย็นดูหนังแขก
น้องสาวถ้ามารับนะ
ไปมั่งเขาบอก
ไปกับเขาด้วย
ขณะนี้ไปทำบุญไปวันนั้นอ่ะ
ไปต้องไป
วันนั้น
มันได้เปิด
อ่าวันนั้นมา
สมองเปิด
แม่ภิกษุณีเขามาอยู่ที่เนี่ยเราบอกไปไหมไม่ไป
ไปเลย ไปต้องไปพาไปเดินเล่นพาไปกินข้าวอะไรเงี้ย
อืม
ไปสวนสาธารณะ หาธรรมชาติ
ก็อยากพาเขาออกไปอ่ะแต่ก็มาดู
เรียกธรรมชาติบำบัด ต้องไปต้องไปนะที่เชื่อผมนะ
เราก็เป็นห่วงมาดูทุก
ไม่ถ้าเชื่อผม ก็ไปกับน้องน้องมารับไป นี่น้องในสายเลือดเลย
เออน้องก็เป็นห่วงเขานะห่วงมาก
ไม่ไปฆ่าไปแค่ก็เป็นห่วง ไปรับไป
ห่วงเขามาก
มีหน้าที่นั่งอย่างเดียว ไปกับเขา นะ
เพราะเขาไม่เอาใครเขาตัดทุกคนออกจาก
จะได้เปิดหูเปิดตา ไม่ได้มันจะโรคซึมเศร้า
เออ
ซึมเศร้าไม่พอมันจะเป็นจิตเวช
จะตัดเราอย่างเงี้ยตัดเราเราบอกไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
เป็นไปแล้วไง
<laughs> กินยาไหมเนี่ยตอนนี้ยังกินยาอยู่ไหม
ต้อง กินอยู่กิน
นี่
โอ้ยค่อยๆ
ต้องหาหมอทุก
ยาสอง
เดี๋ยวจะ
3
แห่ง
ดีขึ้นเดี๋ยวจะดีขึ้น
เดือน
ดีขึ้นแล้วไปปรึกษาหมอว่า
2 ปีแล้ว3 ปีแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้ว
โอ้ตอนนั้นร้องไห้ร้องไห้ร้อง
โอ้ยไปกันใหญ่เลย
เราก็ว่าเอ๊ะเป็นอะไรวะ
แล้วทำไมไม่บอกผมก่อนนะมันเป็นตั้งหลายปีนี่
นานแล้ว
ไม่
ไม่
ปรึกษาผมเลย
ตอนนั้นคิดว่าเขาเป็นซึมเศร้าเพราะเขาคิดมากก็เลยเข้าไปดู
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวนี่ก็ไม่เกี่ยวทางนี้
ใน หมอรามา
อ๋อ
1 2 3 4 5ถ้าคุณมีใน